สวัสดีค่ะดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะดวงคนเกิดทั้ง7วันนะคะคลิปนี้ดวงประจำวันศุกร์ที่2พฤษภาคม2568นะคะวันรวยแล้วนะคะนะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยนะคะสำหรับสายมูนะก็มาลุ้นกันว่าเอ๊ะจะมีคำแนะนำนะในเรื่องของโชคลาภไหมสำหรับคนเกิดทั้ง7วันนะคะแล้วก็มาลุ้นเรื่องของการเงินกันด้วยนะแต่ว่าก็เรื่องอื่นก็มีนะคะงานเงินความรักแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะสีมงคลศุกร์นี้เรามาดูกันเลยนะคะสีมงคลต้องการเสริมเรื่องความรักนะคะใช้สีแดงค่ะยกเว้นคนเกิดวันจันทร์การงานใช้เหลืองใช้ขาวนะคะยกเว้นคนเกิดวันอังคารการเงินโชคลาภชมพูให้เด่นๆนะคะยกเว้นคนเกิดวันพุธค่ะนะแล้วก็วันนี้หลีกเลี่ยงดำเทาน้ำตาลและก็น้ำเงินเข้มนะคะวันนี้เราก็เน้นสีสว่างๆกันหน่อยเนาะ ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวรับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะมาลุ้นกัน43 46 64 19 41และ34การงานค่ะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้ต้องบอกว่ารอบตัวเรานะคะมีทั้ง กัลยาณมิตรที่ดีนะคะรวมถึงคนที่ ไม่สนใจเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะคุณอาจจะนะมีคนห้อมล้อมนะคะแต่ว่าก็มีทั้งคนที่หวังดีมีทั้งคนไม่หวังดีนะคะมีทั้งคนที่เราอยากทำงานด้วยกับคนที่เราไม่อยากทำงานด้วย อ๋อไม่ใช่เราอยากทำงานด้วยแต่เขาไม่อยากทำงานกับเรามันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่พยายามมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะอย่าไปคาดหวังกับคนอื่นนะ คนที่ดีเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยจะนำสิ่งดีๆมาให้นะคะนำความสุขนำความสบายใจนำโอกาสดีๆทางการงานมาให้ส่วนคนที่ไม่สนใจเราเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะอย่าทำให้เราห่อเหี่ยวหมดหวังหรือท้อแท้นะคะ ก็พยายามหาความสุขใส่ตัวแหละนะ แต่ภาพรวมแล้วเรื่องของการงานมันไม่มีปัญหาอะไรหนักนะคะเป็นเรื่องของความรู้สึกเราเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือคนที่เราติดต่อด้วยมากกว่า เรื่องของการเงินค่ะทุกสิ่งทุกอย่างสมเหตุสมผลต้องมีสตินะคะนะในส่วนของการหาเงินเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันมันมีลำดับขั้นมันมีการวางแผนนะคะทำงานเยอะจึงจะสำเร็จเพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภเราปล่อยผ่านอย่าไปหลอกตัวเองนะคะอย่าไปแบบว่าหวังแบบว่าหวังรวยทางลัดอะไรแบบนี้นะคะอย่าไปหวังเนาะก็ตามสมควรนะคะตามสมควรนะระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการใช้เงินนะคะด้วยความไม่มีสติด้วยนะคะบางทีเราก็เบอร์เอ๊ะมันเหมือนกับว่าเอ๊ะอันเนี้ยฉันจะซื้อตกลงฉันอยากได้หรือฉันไม่อยากได้แต่ฉันกดสั่งไปแล้วมันเป็นอะไรแบบอารมณ์แบบนี้นะคะอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ต่อตัวเองก็อย่าไปเสียเงินเนาะ นะเรื่องของความรักค่ะความรักมันเป็นลักษณะคู่ทุกข์คู่ยากนะคะคนโสดวันอาทิตย์ ไพ่มาแนวทางเดียวกันเลยนะคะไม่ได้มีคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะอยู่แบบโสดๆเนี่ย จะคล่องตัวมากกว่านะคะคนมีแฟนมีคู่เนี่ยก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากนะคะตัดกันไม่ขาดนะคะหนีกันไม่พ้นแต่ว่าก็ยังไม่ว่าจะทุกข์จะสุขคือวันนี้มันเน้นทุกข์อ่ะ อาจจะด้วยปัญหาต่างๆนานานะทำให้รู้สึกเหมือนว่า มันก็ช่วยกันรับมือแหละนะคะช่วยอะไรกันมากไม่ได้แต่ช่วยให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆกันนะคะก็อ่ะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันเนาะวันนี้แต่การทะเลาะไม่มีนะแต่มันเหมือนกับว่าเราก็ยอมรับสถานการณ์แฟนเราก็ยอมรับสถานการณ์เช่นเดียวกัน สุขภาพนะคะไมเกรนปวดหัวนะคะก็พยายามทำงานน้อยลงนิดนึงนะคะแล้วก็พยายามทำใจให้สบายๆนะดูแลสุขภาพจิตตัวเองนะคะมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายได้พักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้นะต้องกล้าหาญนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าเริ่มต้นกล้าจัดการความเด็ดขาดความขยันความอดทนเป็นสิ่งสำคัญนะคะคือบางทีเราจะไปกลัวทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้จนที่ไม่กล้าจะเริ่มต้นทำอะไรเลยนะคะก็ความกล้าหาญสำคัญเนาะวันนี้ คนเกิดวันจันทร์10 28 48 60 50 70การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ก็ต้องมีสตินะคะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรที่ดีต่อเราอะไรที่ไม่ดีต่อเรานะคะเราเน้นทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้แล้วหรือวิเคราะห์ไว้แล้วว่าอันเนี้ยสมควรทำก็ทำไปนะคะการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างมีอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องห่วงเนาะวันนี้โอเคค่ะนะเน้นในเรื่องของการ มีเพื่อนนะมีเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะคะหรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารนะคะที่คอย support ซึ่งกันและกันนะคะ อย่าอะไรไม่ดีก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวแค่นั้นพอนะคะเรายึดหลักนี้แค่นั้นพอนะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกว่าการเงินดีนะคะมีโอกาสที่จะ เรียกว่ามีโชคมีเงินลอยมาจากในอากาศนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะหยิบจะจับได้มากน้อยแค่ไหนแต่ต้องบอกว่าได้ไม่หมดนะคะดูสินะเงินในกระเป๋าสองข้างนะคะกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงเงินในมือเต็มแล้วนะคะเหลือปากยังไม่ได้คาบเนาะ นะยังไงก็ตามแต่มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองคือเรียกว่าโอกาสที่จะร่ำจะรวยนะมีอยู่รอบตัวแต่เราอาจจะด้วยศักยภาพเราด้วยดวงของเรานะคะอาจจะได้แค่บางส่วนเพราะฉะนั้นต้องยอมรับแต่อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือนะคะนะใส่เต็มแล้วไพ่โชคดีมีสุขยังแนะนำด้วยนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าเนี่ยการทำบุญนะคะการ บริจาคเงินนะคะอันนี้เป็นภาพของคนบริจาคเงินที่วัดนะคะบริจาคเงินกับวัดกับหน่วยงานกับองค์กรอะไรต่างๆนานามูลนิธิพวกนี้นะคะบริจาคเลยนะคะวันนี้ออนไลน์ก็ได้นะคะเพื่อที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภนะเป็นคำแนะนำจากไพ่โชคดีมีสุขนะคะ ก็ยินดีกับคนเกิดวันจันทร์ด้วยแต่ใดๆก็ตามแต่พื้นดวงแต่ละท่านปีเกิดแตกต่างกันนะคะราศีเกิดแตกต่างกันเวลาเกิดสถานที่เกิดพวกนี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลนะคะดังนั้นก็ อย่าไปคาดหวังจนเกินไปนักนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่วันนี้มันก็มีโอกาสอยู่นะคะ ในส่วนของความรักค่ะคนโสดนะคะก็อยู่แบบโสดๆแหละนะคะเหงาหน่อยเล็กน้อยก็พยายามหากิจกรรมทำนะคะก็มีความสุขได้กับความโสดนะคะมันไม่ได้เด่นมากนะคะในเรื่องความรักนะคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็ต้องใช้ความอดทนเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นะคะคุณกับแฟนคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่กันแหละนะในวันนี้ถือว่า ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างมีเรื่องที่ต้องจัดการความหวานความโรแมนติกไม่ต้องไปคาดหวังนะคะก็แค่ใช้ชีวิตเนาะ สุขภาพนะคะระวังเรื่องของผื่นคันนะคะเรื่องของความสะอาดโรคผิวหนังพวกนี้นะคะเป็นจุดอ่อนของเรานะคะก็ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแหละนะคะเราอาจจะรู้สึกว่ามีเรื่องที่ทำให้เราท้อใจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีเรื่องเงินเงินทองทองบางท่านรู้สึกไม่มั่นใจบางท่านรู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกว่าขัดสนนะคะใดๆก็ตามแต่ก็มองโลกในแง่ดีพยายามใช้ชีวิตของเราไปนะหาได้ก็หาหาไม่ได้ก็ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าสร้างความมั่นอกมั่นใจให้ตัวเองบางทีความท้อนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราหมดพลังในการที่จัดการสิ่งต่างๆนะคะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะแล้วก็พยายามที่จะดูแลชีวิตตัวเองให้ดีสร้างความมั่นอกมั่นใจนะคะ คนเกิดวันอังคาร37 40 17 15 65 86การงานค่ะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะวันนี้ถือว่างานโดดเด่นนะคะคุณได้ไพ่เงินที่ดีที่สุดเลยนะคะนั่นหมายความว่างานของคุณมีโอกาสเติบโตมีโอกาสที่จะมั่นคงและทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวนะการตัดสินใจหรือการจัดการเรื่องของการงานเนี่ยให้เอาเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาประกอบการตัดสินใจนะคะเลือกทำสิ่งที่มันจะได้เงินเยอะ แต่บางท่านต้องบอกว่าต่อให้เราจะทำสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ให้ยึดว่าอันเนี้ยทำแล้วมันได้เงินให้ทำนะเพราะมันมีโอกาสที่ทำให้ชีวิตการงานของคุณมันเติบโตมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในอนาคตนะคะ นะให้มองเรื่องผลประโยชน์เนาะแต่ใดๆก็ตามแต่ไพ่มันดีก็คืองานดีแหละนะได้ตามเป้านะคะนะการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างนะคะรวมถึงบางทีเพื่อนเก่าประสบการณ์เก่าที่ทำงานเก่าหรือว่า connection เก่าๆของเรานะคะมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับเข้ามาทำให้เราได้ไอเดียทำให้เรารู้สึกว่า นะบางทีเราอาจจะนำมาปรับใช้หรือว่าทำให้เกิดประโยชน์ได้นะคะวันนี้ก็อย่าปล่อยผ่านในเรื่องของ connection เก่าๆนะคะหรือว่าโปรเจกต์เก่าโครงการเก่าที่บางทีเคยทำแล้วเราปล่อยผ่านไปเนี่ยเราสามารถที่จะลองนำมากลับมาพิจารณาอีกรอบหนึ่งมันอาจจะสร้างประโยชน์ให้ได้นะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินมีจับจ่ายใช้สอยสบายเลยนะคะนะก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอานำเงินไปลงทุนหรือว่าไปทำอะไรก็ตามแต่นะคะล้วนแล้วแต่มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ในอนาคตนะคะการจับจ่ายใช้สอยดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นในเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของความสบายอกสบายใจของเราก็คือก็มีใช้นะไม่เดือดร้อนไม่ขัดสนเลยนะคะวันนี้ส่วนในเรื่องของโชคลาภเป็นโชคลาภที่มาจากทางไกลนะคะคือตัวเราเองเนี่ยต้องบอกว่าดวงโชคลาภมันไม่เด่นแต่ว่าอาจจะมีโชคจากการเดินทางจากทางไกลจากคนในครอบครัวได้หรือบางทีก็อาศัยดวงคนใกล้ชิดนะคะ ความรักไม่เด่นค่ะคนโสดก็ยังไม่เจอที่ถูกใจยังไม่เจอที่ใช่นะคะก็จะดูใครก็ต้องดูด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคยผิดหวังกับเรื่องความรักเราเคยผิดหวังกับคนในแบบไหนนะคะเราต้องไม่เอาแบบเดิมนะต้องอย่าให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยนะคะดูคนต้องดูให้ถึงลึกซึ้งถึงนิสัยใจคออย่าดูแค่ภายนอกนะคะเอาประสบการณ์เอาบทเรียนที่เราเคยผิดหวังเสียใจมาต้องนำมาแบบว่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะอย่าให้มันซ้ำรอยเก่านะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ต้องรู้จักปล่อยวางนะคะความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของแฟนเราก็ตามแต่นะคะปล่อยผ่านอย่าไปเอามาคิดนะคะมันกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้นะคะเราแค่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดให้คิดซะว่าบางทีมันก็มีเรื่องไม่สบายใจบ้างแหละในความสัมพันธ์แต่ว่าเรารู้นิสัยใจคอกันดีอยู่แล้วแฟนรู้นิสัยเราเรารู้นิสัยแฟนนะคะก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเครียดอย่าไปกังวลนะคะแค่พยายามที่แบบว่าประคับประคองให้มันดีที่สุดก็พอแล้วนะคะ สุขภาพปวดหัวไมเกรนนะคะก็เป็นจุดอ่อนของเราดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้นะสถานการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่า เราจัดการไม่ได้มันอยู่นอกเหนือความสามารถของเราหรือเราเองเราอาจจะไม่พร้อมนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอสภาพร่างกายไม่เหมาะนะคะพักได้ก็พักเพื่อที่จะชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะเมื่อจังหวะเวลาไหนที่ต้องขอความช่วยเหลือหรือที่ต้องอดทนและรอความช่วยเหลือรอความพร้อมก็ต้องรู้จักที่จะรอนะคะ คนเกิดวันพุธ 83 29 เลข 5 79ค่ะ76 58การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะการงานวันนี้ก็ จริงๆแล้วดีนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงนะความสำเร็จนะคะในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการ ได้รับเขาเรียกว่าการเจรจาสำเร็จประมาณนี้นะคะรวมถึงนะการบรรลุข้อตกลงนะคะที่เราวางแผนเอามาที่เราต้องการนะคะถือว่าเป็นวันของความสำเร็จการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างก็มีนะคะนะแต่ว่าสิ่งที่อาจจะสร้างปัญหาได้บ้างคือเรื่องของความท้อใจเรื่องของพลังของเราความห่อเหี่ยวนะการที่แบบว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงไม่ค่อยมีกำลังใจแต่ว่าด้วยภาพรวมน่ะคือความมั่นคงของงานน่ะมันโอเคนะคะคือดวงดีแต่เพียงแต่ตัวเราเองเราอาจจะรู้สึกมันเหนื่อยๆอ่ะมันขาดความกระตือรือร้นมันรู้สึกเอ๊ะแต่มันไม่โอเคอ่ะในความรู้สึกของเรานะดังนั้นกระตุ้นตัวเองความทะเยอทะยานนะคะความทะเยอทะยานความอยากประสบความสำเร็จอยากทำอะไรใหม่ๆอยากเริ่มต้นอยากโน่นอยากนี้มันต้องมีนะคะในเรื่องของการเงินอุ้ยดีมากนะคะผู้หญิงผู้ชายวันพุธถือว่าดวงการเงินคุณโดดเด่นมากๆนะคะนะคนที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ขายของสวยๆงามๆนะคะขายเครื่องประดับเสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนี้นะต่างๆถือว่าโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะนะแต่ใดๆก็ตามแต่นะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนวันนี้เป็นวันของ ความสำเร็จที่จะได้เงินได้ทองเยอะแล้วก็บรรลุเป้าหมายนะคะแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไรเป็นปัญหาคือรายจ่ายมันมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยนะคะวันนี้ของที่ไม่จำเป็นของแพงของหรูพวกนี้นะคะมันเข้าทางคุณนะคะจากที่วันอื่นๆเราอาจจะรู้สึกว่าใช้แค่นี้ก็พอซื้อแค่นี้ก็พอของแค่นี้ฉันใช้ได้แต่วันนี้ไม่ได้นะคะคุณจะใส่ใจเรื่องของภาพลักษณ์ความดูดีอะไรพวกนี้ฉันต้องเลิศฉันต้องหรูกว่าคนอื่นมันก็จะดูดเงินเราออกไปแต่ข้อดีคือ มีจ่ายนะคะดังนั้นวันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเนาะส่วนเรื่องโชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะเพราะว่าด้วยหน้าไพ่มันเด่นในเรื่องของการที่วันนี้อาจจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยจากการที่เราเหน็ดเหนื่อยมาโดยตลอดจากความสำเร็จของเรามากกว่านะคะใดๆเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เบาๆนะคะ คือมันไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะคะนะความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสด จริงๆอ่ะเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยู่แบบโสดๆน่าจะอยู่ได้นะคะไม่ได้ทวินหานะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่าความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงมากนะคะไม่ว่าจะมีประเด็นอะไรเข้ามาเรารับมือได้หมดเพราะเคยเจอมาแล้วนะคะดังนั้นวันนี้ก็ ถือว่าความรักโอเคลงตัวรับมือได้ทุกอย่างนะคะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อติดเจ็บปวดข้ออะไรพวกนี้จุดอ่อนอยู่ที่บริเวณข้อนิ้วนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ระวังในเรื่องของความ การมองโลกในแง่ดีความประมาทนะคะการมองโลกที่แบบว่าเราอยากทำอะไรแล้วก็ทำการตัดสินใจที่บางทีจะว่าวู่วามก็ไม่เชิงเพราะว่าคุณเองคุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่มีไอเดียแต่ว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะมีการลงมือโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบนะคะจะว่าประมาทก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าไม่รอบคอบแล้วก็มองโลกในแง่ดีเกินไปนะคะดังนั้นก็เรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจหรือว่าเราไม่มีประสบการณ์มันเป็นครั้งแรกที่เราทำหรือมันเป็นครั้งแรกที่เราเจออะไรพวกนี้นะต้องหาคนที่มาคอยให้คำแนะนำนะคะต้องมีที่ปรึกษาเนาะบางทีเราเองเราอาจจะก็เรียกว่า ใจเร็วหรือลงมือเร็วไปนิดนึงนะคะและขาดความรอบคอบนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ90 23 18 38 71 69การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะวันนี้ก็อาจจะต้องใช้ความอดทนสูงนะคะสถานการณ์บางสถานการณ์บุคคลนะคะคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารนะคะหรือว่าภาระหน้าที่หรือว่าปัญหาที่มันค้างมานานแล้วเราเคลียร์ไม่ได้สักทีอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานอย่างไม่มีความสุขแต่ใดๆอยากที่จะให้มั่นใจในตัวเองแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะจริงๆด้วยประสบการณ์ของคุณนะคุณสามารถที่จะจัดการได้คุณสามารถที่จะรับมือได้นะคะมันเป็นอะไรที่เราจัดการได้อยู่แล้วเราต้องมั่นใจในตัวเองนะคะพยายามเคลียร์งานเก่านะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีว่าเดี๋ยวมันค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะเราต้องอดทนนะคะ นะเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะไม่คล่องตัวมากเท่าไหร่นะคะจะใช้จ่ายเงินก็ดูเหมือนกับ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ในส่วนของรายรับก็มีติดขัดเล็กน้อยไม่ได้ตามเป้าเท่าไหร่นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่คนอื่นก็เป็นเหมือนกันแหละแล้วตัวเราเองก็มีคนคอยช่วยคอยเขาเรียกว่าคอย support คอยสนับสนุนอยู่นะคะก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะมันไม่ถึงกับขัดสนนะคะแต่ว่าบางทีเราต้องลดความคาดหวังเราลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยพวกนี้อย่าไปใช้เงินตามคนอื่นแล้วก็อย่าไปแคร์สายตาคนอื่นนะคะฉันมีเท่านี้ฉันใช้เท่านี้นะอย่าไปใช้อย่าคิดว่าทำไมคนอื่นเขาจะมองว่าเราไม่มีเงินหรือเปล่าโน่นนี่นั่นอย่าไปคิดนะคะไม่ต้องไปสนใจสายตาคนอื่นนะเรื่องของโชคลาภแน่นอนว่าอาจจะต้องอาศัยโชคลาภดวงของคนใกล้ตัวนะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะวันนี้ไม่เด่นค่ะคนโสดนะก็ใช้ชีวิตโสดให้มีความสุขไปก่อนนะคะยังไม่ได้เปิดรับใครด้วยแล้วบางทีถ้าเราเจอใครสักคนหนึ่งก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นคนที่เรียนมาด้วยกันโน่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะข้าม friend zone ได้นะคะไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งเขานะคะนิ่งนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าต้องเน้นในเรื่องของการสื่อสารหน่อยนะคะการสื่อสารการแชร์ความรู้สึกกันนะคะเธอรู้สึกอย่างไรเธอต้องการอะไรนะคะไม่ใช่ว่าแบบ มีอะไรก็คิดก็เก็บเงียบอยู่คนเดียวนะคะต้องมีการสื่อสารนะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดความต้องการหรืออะไรก็ตามแต่ระหว่างกันนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะความสนุกสนานความบันเทิงนะคะจนแบบว่าใช้เวลาไปเยอะจนที่เวลานอนก็ไม่ยอมนอนเวลาพักก็ไม่ยอมพักนะคะก็ มีแค่นี้แหละนะภาพรวมก็แข็งแรงดีนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้อาจจะต้องสร้างความมั่นอกมั่นใจให้ตัวเองหรือว่าดึงเอาความมั่นอกมั่นใจดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้เต็มที่นะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเต็มกำลังความสามารถของเรานะคะสิ่งที่สำคัญคือความเป็นผู้นำความมั่นอกมั่นใจในตัวเองคุณต้องมีนะคะเป็นวันที่จะต้องใช้นะคะนะให้อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ค่ะ86 84 74 90เลข3ค่ะ85การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องสร้างพลังใจให้ตัวเองหน่อยนะคะมันมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองการตัดสินใจบางอย่างที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะต้องมีคนช่วยต้องมีที่ปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางคนที่รู้มากกว่าเราคนที่เขาเรียกว่ามีความชำนาญหรือประสบการณ์มากกว่าเราอะค่ะเราต้องมีที่ปรึกษานะคะต้องหาที่ปรึกษาเราจะได้ตัดสินใจได้ดีที่สุดนะคะ นะแล้วก็ต้องกระตุ้นตัวเองให้มีความทะเยอทะยานให้อยากจะสำเร็จบางทีมันมีเรื่องของความท้อใจความที่แบบว่าความหมดหวังอะค่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำอันนี้ก็มีปัญหาจะไปซ้ายมีปัญหาไปขวามีปัญหา ฉันอยู่เฉยๆดีกว่านะมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะใดๆก็ตามแต่ต้องกระตุ้นตัวเองสร้างความทะเยอทะยานอยากที่จะประสบความสำเร็จอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะพัฒนาอยากที่จะทำนะคะ นะส่วนเรื่องของการเงินมีจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่หวือหวานะแต่เพียงแต่ว่าก็ ไม่ได้ขัดสนค่ะก็มีใช้จ่ายตามฐานะตามสมควรนะคะเรื่องของโชคลาภแน่นอนอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะนะหนึ่งเราสามารถที่จะใส่ดวงคนใกล้ตัวได้นะคะถ้าแฟนเราหรือคนใกล้ชิดเรานะคะเน้นแฟนเน้นคู่แหละนะคะถ้าเราดวงเขาดวงดีกว่าเรามาโดยตลอดแล้วก็อาศัยดวงเขาซื้อตามเขาให้เขาเป็นคนเสี่ยงแทนนะคะหรือบางทีอาจจะบ่งบอกถึงนะคะด้วยภาพนี้นะคะขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะ ในส่วนของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคือแต่จริงๆว่าเด่นก็เด่นนะสำหรับคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วมีโอกาสนะคะมีโอกาสเจอคนที่แบบว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปในอนาคตนะ นะคะมีโอกาสเจอแต่ว่าอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคแค่เฉพาะวันนี้ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูว่ามันต้องเหนื่อยหรือว่าอาจจะลองหยุดดูสถานการณ์ดูก่อนไหมมีอะไรมาขัดขวางอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าอดทนได้ก็อดทนแล้วก็ค่อยเดี๋ยววันต่อๆไปก็ค่อยจีบค่อยลุยกันต่อนะคะยังมีโอกาสอยู่นะเพียงแต่ว่าวันนี้มันอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่วันนี้ต้องเน้นในเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันคอยเป็นเขาเรียกว่าคอยดูแลคอยเอาใจใส่กันใกล้ชิดนะคะอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ดีต่อความสัมพันธ์อย่าทำนะคะ อะไรที่แฟนไม่ชอบก็อย่าทำเนาะ เรื่องของสุขภาพนะสุขภาพวันนี้ดวงดีนะคะเจ็บป่วยก็จะหายก็จะดีขึ้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนะคะให้พรในเรื่องของสุขภาพเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้ต้องมองโลกในแง่ดีนะคะมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็อย่าคิดมากอย่ากังวลจนเกินไปนะคะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้อะไรไม่ควรไปกังวลก็อย่าไปกังวลเรื่องของในอนาคตนะคะแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพอแล้วนะคะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์72 56 53 57 84 36การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่สถานการณ์ไม่เป็นใจนะคะแค่ประคับประคองงานของตัวเองลดความคาดหวังลงนะคะช่วยคนอื่นได้ก็ช่วยหรือบางทีหากจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ต้องขอนะคะคือมันต้องมีเรื่องของการพึ่งพาอาศัยระหว่างกันนะคะเพื่อที่ช่วยกันแบบร่วมมือรับมือกับสถานการณ์ทางการงานแต่ว่าต้องบอกว่า ปัญหามันไม่ได้เกิดจากตัวบุคคลนะคะไม่ได้เกิดจากระบบแต่ว่ามันเกิดจากปัจจัยภายนอกที่อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องปัจจัยภายนอกที่มันห้ามไม่ได้อะค่ะเราเจอคนอื่นก็เจอเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะลดความคาดหวังลงนะคะการมีคนคอยช่วยมีเพื่อนร่วมงานมีหุ้นส่วนนะ มีคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยที่เขาเรียกว่าต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะก็ต้อง คนเดียวไม่ไหวนะคะคนเดียวไม่ไหวนะเรื่องของการเงินค่ะการเงินก็ลำบากเหมือนกันนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้นะอย่าไปคือเรียกว่ามีให้ใช้เท่าที่จำเป็นนะคะเตรียมแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะคะนะรายรับไม่เป็นไปตามเป้ารายจ่ายมากกว่าที่คำนวณเอาไว้หรือที่ตั้งเป้าเอาไว้ที่วางแผนเอาไว้นะคะบางทีมันมีข้าวของแตกหักเสียหายอันนั้นก็ต้องซื้อใหม่อันนี้ใช้ไม่ได้ก็ต้องเสียเงินเสียทองในการซ่อมหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ ก็ดูกันไปตามสถานการณ์แหละนะมันเป็นปัจจัยที่หลบเลี่ยงไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดคนอื่นก็เป็นเหมือนกันนะคะไม่ใช่เราคนเดียวนะที่เจอสภาวะนี้นะคนรอบข้างคนใกล้ตัวเป็นเหมือนกันนะมีเพื่อนร่วมทุกข์เยอะนะคะเรื่องเงินเงินทองทองนะโชคลาภไม่เด่นนะคะปล่อยผ่านเนาะ นะความรักค่ะคนโสดนะคะคือจริงๆแล้ว รอบตัวก็มีแต่เพื่อนมีแต่คนรู้จักมีแต่คนที่ยังอยู่ในสถานะที่ไม่ใช่คนคุยยังไม่ได้รู้สึกดีที่มากกว่าเพื่อนมากกว่าคนรู้จักกันนะคะปล่อยผ่านเนาะความรักคนมีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องใส่ใจกันให้มากหน่อยนะคะคือบางที เราต้องจัดลำดับความสำคัญนะคะเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมของเรานะคะกับเรื่องของเรากับแฟนพวกนี้นะคะคือจริงๆการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีความขัดแย้งไม่มีนะคะแต่ว่ามันจะมีเรื่องของระยะห่างมีเรื่องของการที่ไม่สนใจกันซึ่งวันนี้มันไม่ส่งผลเสียแต่ในอนาคตเราไม่รู้นะคะคือบางที มันจะเป็นไปได้เหรอที่บางทีเราไม่ต้องสนใจแฟนแฟนไม่ต้องสนใจเราแล้วมันไม่ค่อยได้นึกถึงกันนะคะเอาเป็นว่ามันก็นะ มีความแบบว่าใช้เวลาร่วมกันให้เยอะหน่อยนะคะ สุขภาพระวังเรื่องของการกินนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์น่ะแต่ก็ต้องมีความพอเหมาะพอดีด้วยนะคะระวังเบาหวานไขมันนะคะ โรคอ้วนพวกนี้เนาะต้องระวังค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะอะไรที่กลับไปแก้ไขไม่ได้เรื่องราวในอดีตความผิดพลาดในอดีตปล่อยได้ต้องปล่อยนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดมองอนาคตดีที่สุดนะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ